ไปต่อกันที่กรณีของ ดี แท็ก นะครับที่วันนี้ ซี อี โอ ของ ดี แท็ก ออกมายืนยันระบุว่าไม่รู้สึกหนักใจนะครับที่ถูกตรวจสอบโครงสร้างผู้ถือหุ้นว่าเป็นนอมินีหรือไม่แล้วก็ยืนยันว่าบริษัทของตัวเองนั้นทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับราชการครับ โดยที่นายจอห์นเอ็ดดี้อับดุลลาประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบมจ. Total Access Communication หรือว่า ดี แท็ก ได้พูดในระหว่างการแถลงทิศทางธุรกิจและผลประกอบการไตรมาสที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเกี่ยวกับกรณีที่กระทรวงพาณิชย์ได้ส่งผลการตรวจสอบโครงสร้างผู้ถือหุ้นของ ดี แท็ก ให้ตำรวจสอบสวนกลางทำการสอบสวนในเชิงลึกว่า ดี แท็ก นั้นมีสถานะเป็นนอมินีหรือไม่ว่าบริษัทไม่มีความกังวลในเรื่องนี้เพราะว่าดำเนินธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายซึ่งขณะนี้กระบวนการอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจโดยที่ทาง ดี แท็ก ก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือในกระบวนการสืบสวนอย่างเต็มที่ซึ่งประเด็นข้อสงสัยดังกล่าวนั้นก็จะต้องให้ผู้ถือหุ้นไปชี้แจงเองนะครับ
พร้อมกันนี้ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดีแทค นั้นยังยืนยันได้ว่าบริษัท เทเลนอร์ เอเชีย พี ที เอ จำกัด ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ดีแทค ก็ยังเชื่อมั่นลงทุนในไทยต่อไป เนื่องจากยังสามารถสร้างรายได้ได้อย่างดีค่ะ
Looking for further investigation. They passed it to the police, and both the company, if asked by the police, or the shareholders, if asked by the police, would work with the police to answer any questions. So at this point, I'm very happy with the process that it's, it's, it's really due justice. I, I think that's okay. So I don't think we have any different position. We feel that we're fully compliant with the law, and we'll work with the authorities, um, and if they have any questions, um, we will answer those questions.
สำหรับผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดีแทค นั้นมีรายได้รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งเติบโตขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วค่ะ โดยเป็นผลจากการเติบโตของรายได้จากบริการเสริม และการจำหน่ายสมาร์ทโฟน รวมถึงจำนวนผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้นประมาณ สี่แสน คน รวมปัจจุบันนั้นมีลูกค้ารวมประมาณ ยี่สิบสองล้านเจ็ดแสน รายค่ะ
นอกจากนี้นะครับทาง ดี แท็ก ก็ยังคงยืนยันนะครับในแผนที่จะเปิดให้บริการ สามจี ในย่านความถี่ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ของบมจ.กสท.โทรคมนาคมในไตรมาสที่สามของปีนี้นะครับเพื่อเป็นการรองรับความต้องการใช้งานด้านข้อมูลหรือว่าบริการอินเทอร์เน็ตบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับโดยที่คาดว่าจะสามารถเปิดบริการได้ภายในเดือนกันยายนปีนี้แล้วก็มีการใช้เงินลงทุนไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงเครือข่าย สามจี ครอบคลุมสถานีทั้งหมดจำนวน สองพัน สถานี และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จะมีการใช้งบเพิ่มเติมอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทเพื่อปรับปรุงเครือข่ายจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบ สถานีฐานครอบคลุมพื้นที่โดยรวม สี่สิบ จังหวัดนะครับ ส่วนราคาหุ้นของ ดี แท็ก ดี แท็ก วันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสาม นาทีราคาบวกขึ้นมา สอง บาทนะครับอยู่ที่ หกสิบสามบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้นมา สามจุด สองสี่เปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดเมื่อวานที่หกบาทเจ็ดสิบ ขออภัยครับ เมื่อวานปิดไปที่ หกสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ สูงสุดนั้นราคาอยู่ที่ หกสิบสี่ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ หกสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งพันสิบเอ็ด ล้านบาทครับ